สวัสดีครับ อาจจะมืดหน่อยวันนี้ เดี๋ยว ที่เห็นข้างข้างหลังผมไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ แบตหมด มามาชาร์จตู้ อ่าของ เจ้าเดิม อี เอ เดี๋ยว พอดี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็จะมา สรุปทริปเดินทางคร่าวๆนะครับของ ORA R1 ที่วิ่งไปผมดูตัวเลขแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ กับ การเดินทาง ลงใต้ที่ผ่านมานะฮะ นี่ครับ ไปลงใต้กันมา แล้วก็ที่ออก คลิปไป เดี๋ยวมีอย่างอื่น เดี๋ยวขอโทษ มีอย่างอื่นเนี่ย ก็เจออะไรมาบ้าง ที่ผมไม่ได้ลงไปในคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง อาจจะสรุปหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมมาชาร์จ ชาร์จไป ตอนนี้ มองไม่เห็นมั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะฮะ สำหรับทริปลงใต้ที่ผ่านมานะครับ กับ ORA R1 ตัวนี้เนี่ย ผมออกเดินทางเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนประมาณตีสาม นะฮะ เราก็ ขับไปประสบการณ์เนี่ยที่ได้กับ ORA R1 เนี่ย นะมีเยอะเลย นะครับ กับการใช้รถไฟฟ้าแล้วแล้วเดินทางไกลนะครับ ใช้รถไฟฟ้าเดินทางไกลนะผมจะอาจจะ พูดได้ไม่หมด เพราะว่าเพิ่งกลับมาบอกตรง เมื่อเมื่อคืน ผมยังไม่ได้นอนเลย <laughs> คือ ออกตีสองยันตีสองอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ ก็คือเรื่องการเดินทางสนุกครับสนุกคืออยากจะเล่าอ่ะอยากจะเล่า คือ พูดถึงเรื่องการเดินทางเนี่ยมันก็ ให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการเดินทางเรื่องการเตรียมตัวการวางแผนการเดินทางของ ORA R1 ที่เราไป นะครับ นะเรื่องการเตรียมสถานีชาร์จ หลายหลายท่านนะฮะบอกเฮ้ยเราไปเราจะชาร์จยังไง นะฮะถ้าไม่มีสถานีชาร์จเราจะเราต้องปรับตัวทำยังไงโอ้โหนี่โดนเต็มๆครับ นะขาไปไม่เท่าไหร่ยอดมีเพื่อน มีเพื่อนตามมา จากใต้คิดดู ตอนจำได้ไหมฮะที่ผมออกคลิปไปอยู่ อยู่อยู่ตรัง มีเพื่อนบอกอยากจะตามมาดูปรากฏว่ารู้ว่ามาเจอผมที่ไหน มาเจอผมที่ อะไรวะ วังมะนาว มาทันผมที่วังมะนาวอ่ะผมจอดจอดชาร์จของ นะฮะออกไปเที่ยว ก็ยินดีอุ้ยดีใจแล้วปรากฏว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คร่าวๆนะครับจากที่เดินทางไปเนี่ย นะ คือเรื่องการขับรถนะของคันนี้เนี่ย นะ บอกได้เลยว่านั่งสบายครับสรุปเลยครับกล้าพูดได้เต็มปากนะฮะแล้วก็ผมพาแฟนนั่งไปด้วยแล้วก็ เขาบอกเลยนะว่ารถคันนี้นั่งสบายมากกับการนั่งทางไกลคือจะไม่สบายได้ไงอ่ะมันนิ่ง รถมันนิ่งครับ แล้วก็ ซี จี มันจะต่ำด้วย มันก็เลยไม่โคลงเคงเขาก็วิ่งเหมือนลอยไปบนพื้นถนนนะ เอออาที่ผมเคยเคยพูดไว้ทีนึงแล้วว่าจริงผมไม่เมื่อยแต่ผมง่วงเพราะว่าผมไม่ได้นอน คือบางทีเนี่ยที่ไม่ได้นอนเพราะว่า เราอะ ติดปัญหาเรื่องสถานีชาร์จแต่ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไร นะฮะ เรื่องการเรื่องรถคันนี้เนี่ยนะฮะเดินทางไกลหนึ่ง ลำพังตัวรถเขาเองเนี่ยเขาเดินทางไกลได้แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ความเร็วมาก เหมือนรถทั่วๆไปไม่ได้ ผมบอกตรงนะผมใช้ความเร็วแค่ หกสิบเจ็ดสิบเอง โคตรนานเลย แต่มันไม่ใช่แบบเรา เราต้องเผื่อเวลาของเราเราต้องให้อิสระกับเวลาของเรานะการเดินทางประเภทนี้เนี่ยแล้วเราจะสนุกเราอย่าอย่าไปอย่าไปแบบมุ่งว่าผมเราจะต้องไปถึงตรงนั้นกี่โมงตรงนี้กี่โมงนะ นั่งไปเนี่ยขับไปเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากไปเรื่อยๆเมื่อยเหนื่อยเราอยากแวะตรงไหนเราแวะ อันนี้คือผ่านไปหนึ่งจุดนะในเรื่องของการใช้ไอ้รถไฟฟ้าตัวน้อย ORA R1 เนี่ยเดินทางไกลไกลจริงๆบอกตรงๆครั้งแรกเลยนะครับที่ไม่ได้เอารถน้ำมันนะฮะเอารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่ง ไปแล้วขับคนเดียวด้วย สนุกครับมีหลายท่านผมบอกได้เลยมีคนกำลังแอบเดินทางไปเชียงใหม่ไปล่องเหนือเจอกับผม นะเขาเอารถ เอ็ม จี ไปก็สนุกครับอ่าสนุกผมบอกได้เลยว่าคือการเดินทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราอย่าไปยึดติดนะฮะเราเราเดินทางเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายมันมันได้ประสบการณ์นะฮะ เราก็เอาประสบการณ์มาแบ่งเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราเดินทางเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างหนึ่งวางแผนให้ดี คำนวณระยะทางให้ดีนะอีกกี่กิโลเมตร ถึง นะอีกกี่กิโลเมตรถึงเราควรจะขับรถความเร็วเท่าไหร่ขับแล้วระยะทางเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่จริง ที่คนบอกเฮ้ย ORA R วันมันวิ่งได้แค่สามร้อยโลสามร้อยสิบโล พี่ไปได้ยังไงอ่ะ นะจากจากกรุงเทพเนี่ยไปชะอำจากชะอำเนี่ยพี่เล่นไปโผล่วังไอ้นู่นเลยอ่ะหลังสวนน่ะ ชุมพรน่ะมันสามร้อยห้าสิบแล้วนะ ไปได้โอ้ผมกล้าพูดแล้วผ่าน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆสบายมากครับ นะฮะแล้วล่าสุดเนี่ย ผมทำระยะทางของ ORA R วัน นะฮะ ได้ถึงสี่ร้อยกิโลเมตร ก็คือวิ่งหกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ ผมทำได้ถึงสี่ร้อยกิโลเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากว่าตัวเล็กกระจี้เดียว อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเขาด้วยมันก็เลยทำให้ ORA R วัน เนี่ยไปได้ นะอันนี้ก็คือ อันนี้คือข้อดีของเขานะ แล้วก็เราเนี่ย ขอโทษอืม เราเนี่ยต้อง อ่า ฝึกการขับรถช้าๆ โอ้โหบอกตรงนะผมขับรถไปเชื่อว่า รถเทรลเลอร์แซงอ่ะ รถสิบล้อแซงอ่ะผมก็แซงผมก็หลบไม่ก็ไปเลยโอ้แต่ผมยอมรับผมเห็นอุบัติเหตุเยอะมากบนถนน เพราะว่าอะไรรู้ไหมขับรถกันเร็วมากเร็วจริงๆเร็วแบบชนิดว่าโอ้โห คือแต่ก่อนผมก็เป็นขับเร็วอ่ะ แต่พอมานึกถึงตรงนี้นะผมบอกเลยว่า เกิดอะไรขึ้นไม่คุ้ม พอไปช้าๆเนี่ยเออรู้สึกว่ามันมันไม่เมื่อยมันสบายมันไปเรื่อยๆ อันนี้คือเรื่องของการขับรถทางไกลนะแล้วอย่างรถไฟฟ้าที่บอกว่าคำนวณเส้นทางคำนวณแล้วเราไปเที่ยว ทุกที่เราไปเที่ยวนะฮะ เราคำนวณเส้นทาง ดีแล้วแล้วเราถึงตัดสินใจเดินทาง นะฮะส่วนมาคุยเรื่องของอ่าเรื่องการผมบอกได้เลยว่าโอเคเราสตาร์ทที่บ้าน เราสตาร์ทที่บ้านเราชาร์จเต็มถังแล้วเราวิ่งไปวิ่งไปให้สุดเลยครับแต่อย่าอย่าวิ่งเร็วนะเพราะว่าเราต้องคำนวณเส้นทางให้ดีพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ย สถานีชาร์จ เราต้องเผื่อไว้เลยว่าห้าสิบห้าสิบ สมมุติว่าสถานีชาร์จบอกว่าปฏิเสธการชาร์จชาร์จไม่ได้เราจะต้องหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงนี่ผมบอกได้เลยเจอละ เรื่องสถานีชาร์จไม่พร้อมหรือมีปัญหาเรื่องสถานีชาร์จนะ อย่าตกใจอย่าตกใจ วันนี้เนี่ยผมเจอ อ่าตั้งแต่ขากลับจาก พัทลุง กลับจากพัทลุง อ่ามาถึง หลังสวน นะ ผมเข้าไปชาร์จอ่าปั๊มปั๊มปตทจิงโจ้หลังสวน ปรากฏว่าตู้ fast charge เนี่ยถูกปฏิเสธ พอถูกปฏิเสธการชาร์จปุ๊บผมก็ พอดีมีญาติอยู่หลังสวนผมก็ เข้าไปชาร์จที่บ้าน ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีตู้แล้วก็เอออย่างหนึ่งสาย สายชาร์จที่เป็นแบบเอาไปเสียบซ็อกเก็ตเฉยๆอ่ะ ถ้าถ้ามีเราก็ติดไป นะเพราะบางบางตู้เนี่ยเขาจะมีแต่เบ้าเฉยๆให้เราเสียบเอาเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ นะตรงเนี้ยสำคัญติดไป นะเราเราเรามาชาร์จอ่าที่สถานีไม่ได้ เราก็ไปชาร์จบ้านหรือจะจะไปชาร์จโรงแรมที่พักยังไงก็ได้เป็น เอ ซี ตัดสินใจนอนพักไปเลยครับหรืออ่าชาร์จให้เต็มร้อยเล้าใจอีกทีนึงตอนไหนรู้ไหม มาที่อ่า จากหลังสวนเนี่ยผมยิงตรงมาเลยนะฮะผมเห็นแล้วว่ามันสา ตู้ชาร์จของ อี เอ ดันมีปัญหาชาร์จไม่โอ้สวัสดี ผมลองอยู่เยอะตั้งแต่ตีสองนะผมมาถึงตีสองตีสองยันตีสาม ตีสามครึ่งไม่รอด ไม่รอดผมถอยละ ก็ไปที่อ่าของชะอำ ของชะอำของปั๊มบางจากของ พี เอ โวต้า ปรากฏว่าไปถึงทำไมรู้ไหม ปิดครับเพราะว่าวันที่ห้า วันที่ห้าพรุ่งนี้ดิ นะวันวันที่ห้าเมษาเนี่ยเขาจะทำพิธีเปิดผมก็ลืม ปิดโอ้โหแบตเหลือยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คลานกลับ นะคลานกลับเลยต้องบอกว่าคลานกลับ มาที่อ่า คือแบบวิ่งแบบต้องทำระยะทางสุดๆนะ ทำยังไงก็ได้เราวิ่งให้เพิ่มระยะทางได้มากที่สุดมันทำได้ครับ เพียงแต่เราขับช้าๆแล้วอย่ากระแทกคันเร่งเราค่อยๆ ไหลค่อยๆเหยียบคันเร่งค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วก็ค่อยๆให้รถไหลไปมันจะทำระยะทางได้ดีอย่าไปกดคันเร่งปื๊ดปาดปื๊ดปาดไม่ได้นะเปลืองไฟอันนี้คือจุดจุดหนึ่งของคนใช้รถไฟฟ้าไม่เชื่อลองดู นะไม่เชื่อลองดูแต่ถ้าเกิดเราขับค่อยๆกดเหมือนนึกถึง นึกถึงมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ ทำไมมันหมุนช้าๆเรื่อยๆแล้วเวลาสตาร์ทมันก็ค่อยๆหมุนช้าๆแล้วเร่งรอบขึ้นทีละนิดอันนี้คือคือเราเอามาประยุกต์ใช้กับการ ขับรถไฟฟ้าของเรา ทำได้แล้วผมก็ไปนอนชาร์จที่ อะไรวะ การไฟฟ้า ที่หัวหิน นะโอ้โหนอนเลยครับนอนชาร์จเลยครับคือตู้ fast charge มันยังของผมยังใช้ไม่ได้ไงผมก็ต้องใช้ เอ ซี ชาร์จของเขานั่นแหละ ชาร์จจนเราต้องการจะไปไหนผมต้องการจะมา วังมะนาว ผมก็ดูระยะทางมาวังมะนาวสักประมาณร้อยกว่าโล พอระยะทางได้นะครับเราหยุดเลย หยุดเลยผมพอละชาร์จไปเสียค่าชาร์จไป สี่สิบเอ็ดบาท นะฮะสี่สิบเอ็ดบาท จาก เอ่ออ๋อ ที่ที่ชุมพรเนี่ย ผมเสียขา ชาร์จไปแป๊บหนึ่งเขาบอกเขาปฏิเสธการชาร์จผมก็โอเคโอเคเกรงใจน้องเขาก็เลยรีบ มูฟออกมาแล้วก็มาถึงที่ ที่ หัวหินเนี่ยผมชาร์จเสียค่าชาร์จไปสี่สิบเอ็ดบาท ผมสี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยเราขับรถมาที่วังมะนาว ได้ นะชาร์จที่วังมะนาวพอดีเขาเปิดฟรี สรุปเนี่ยผมเสียไปแค่เท่าไหร่เอง อ่าสิบห้าบาทกับสี่สิบเอ็ดบาท แล้วก็เพิ่งมาถึงเนี่ยมาชาร์จที่ อ่ากรุงเทพ ตู้ อี เอ อ่าตอนแรกผมคิดว่าอุปกรณ์ชาร์จผมมีปัญหาอ๋อไม่ใช่ตู้มีเขามีปัญหาระบบก็จริงๆแต่ไม่เป็นไร นะใจเสียเลย นะอันนี้ก็คือเราอะพยายามแก้ปัญหาเราไม่ต้องชาร์จเต็มเราไม่ต้องเสียเวลานานเราดูระยะทางเลยว่ากี่กิโล นะฮะ ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยต้องดูระยะทางบางคนมาคือผมเห็นบางท่านนะนะ ตามตาม Facebook อ่ะ บางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมจอดชาร์จนานคุณจะชาร์จเต็มเลยเหรอคุณ ใช้ไฟไม่เต็มร้อยเราคำนวณเนี่ยเราก็ชาร์จแค่นี้พอแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นมาก็เสียเปรียบหน่อยนึง นะเรื่องการชาร์จแต่ก็ไม่เป็นไรคือบางทีก็น้อยใจนะแบบโอ้โหผมวิ่งจนแบบ แดงแจ๋เลยอ่ะคือ เหลือ ก็ต้องรู้จักใช้ แล้วก็ รู้หาวิธีการที่เราจะทำยังไงก็ได้ ให้รถไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งได้เยอะๆวิ่งได้ไกลแล้วประหยัดตังค์ ความตรงทริปลงใต้ผม สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเนี่ยนะผมจ่ายน้อยที่สุด <laughs> ค่าค่าใช้จ่ายบอกตรงน้อยนะฮะ ถ้าพูดถึงค่าค่าไฟนะ น้อยมากน้อยมาก นะครับอยากให้เพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ลองดูแล้วก็ต้องหาเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์จากการใช้รถไฟฟ้านะครับคือฟังผมเล่าอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องซื้อครับ คือ หารถไฟฟ้าอย่างน้อยก็ ค่ายที่เขามีรถแล้วก็สถานีชาร์จเยอะสุดเนี่ย ก็คือ อันนี้ อันนี้เขามีรถเยอะนี่ตู้นี้ รถเต็มเลย สถานีชาร์จเต็มเลยเขาไปได้ทั่วอิจฉาบางทีผมแบบหืมแบบหืมเห็นแล้ว อยากจะซื้อมั่งอ่ะแล้วก็ขับแบบไปให้ทั่ว ช่วงวันหยุดยาวๆอ่ะ อิจฉาเลยอ่ะวันนี้ไปเจอพร้อมๆกันที่ป่ะสี่ห้าคันเลยอ่ะ ผมจอดอยู่หูมาจอดลุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มเลย โอ้โหเหมือนมาแบบไม่ได้นัดกันอ่ะ คือมันรู้สึกแบบเออเราใช้รถไฟฟ้า นะ หลายคนก็ผมบอกเลยนะ เอาหน้า ตอนเนี้ยอาจจะใช้รถน้ำมัน แล้วกำลังศึกษาอยู่ไม่เป็นไร คือตามดูผมไปก่อนผมเนี่ย <laughs> เออ ของผมเชื่อว่ารถเนี่ย ตาบอดไปข้างแล้ว ผมเพิ่งรู้ ถึงว่าวิ่งกลับจากหลังสวนมา เอ๊ะทำไมแสงมันมันน้อยไปข้างนึง หลอดไฟหน้าขาดไปแล้วที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ตาบอด <laughs> แต่มันมีตามันหลีอยู่ ก็พอพอได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนมัน อย่างอื่นเนี่ย ถ้าถ้าพูดพูดถึงตัวรถนะ วิ่งไปหนักๆ ไกลๆขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยมันไม่รวนมันไม่อะไรเลย มันมันมันนิ่งมันมันไม่งอแง มันไม่ร้อนไม่ overheat ไม่เป็นหรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้มันดัง ช่วงล่างเหมือนเดิม นะช่วงล่างก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ เพียงแต่ โอ้ไม่อยากให้ดูในรถ เพราะว่าของเต็มเลยแบบโอ้โหขากลับ ไม่รู้อะไรมั่งซื้อมาแบบ ซื้อมาฝากเขาอะ ขนมาเต็มเลย ตอนแรกว่าจะขนสับปะรดมาอีกโอ้บอกพอไม่ไหวแล้วจะขนสับปะรดมากวนอีกอะ คือข้างหลังเต็มอะ ให้ให้ดูให้ดู นี่ยังไม่ได้เข้าบ้านนะ เพราะว่า อ่า มาแบบ โอ้โหเต็มเต็มข้างหลังอะ คือ ยังไม่ได้เข้าบ้าน แวะมาชาร์จก่อนเข้าอีกเดี๋ยวก็ถึงละ คือลงทางด่วนมาขับรถไกลๆง่วงไหมผมว่าโอ้โหโคตรง่วงเลย แต่เราก็มีวิธีแก้ก็คือเราจอด เข้าปั๊มเลยครับ จอดงีบ นะอย่าฝืนนะฮะอย่าฝืนหมอบอกนะไม่ได้ไม่ว่ารถไฟฟ้ารถน้ำมันรถอะไรก็ตามนะถ้าง่วงทางไกล ความปลอดภัยต้องมาก่อนคือไปจอดนะครับ ยอมเสียเวลาเราต้องไม่รีบนะฮะแล้วสนุกผมบอกได้เลย คือ คืออยากลองรถเนี่ย ลองแล้วเนี่ย มันต้องให้ให้เห็นไปให้จริงไปให้ได้ ไปแล้วแล้วก็พูดได้ว่าเฮ้ย เออ อย่างน้อยผมก็เป็นตัวแทนเอามาเล่าให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยผมวิ่งรวดเดียวเนี่ย ไปกลับ มาไปใต้เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโล โอ้เอาเรื่องเลยนะ ทำไมผมถึงรู้ตัวเลขผมจดไว้ครับ ผมมีสมุดโน้ตจดไว้ว่าจอดที่ไหนเลขไมล์เท่าไหร่จอดที่ไหนเลขไมล์เท่าไหร่นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ก็คือผ่านไปแล้ว หนึ่งทริป อยากไปสายเหนือแต่ติดตรงเดี๋ยวรอทาง พี อี เอ รอไอตัว รถผมไปอัพ อัปเดตกับของ พี อี เอ Volta ก่อนเพื่อให้ชาร์จรถได้ ถ้าชาร์จได้นะแล้วก็ทางเส้นสายตรงตากนะครับตากที่จะไป อ่าลำปางอ่ะ ถ้า พี เอ จบเนี่ย จบเลย ขึ้นทางเหนือได้สบายเลย นะผมไม่อยากต้องแบบโอ้โหไปทางเหนือแล้วผมคลานเกินไปผมรู้ซึ้งเลยครับการคลานวิ่ง เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ย คือแต่เราก็ เราต้องไม่ไปหงุดหงิดกับมันเราต้องไปสนุกกับมันนะเรื่องการเดินทาง นะ โอเคนะครับหลายท่านคงคือมันมันเป็นเอามาบอกเล่าประสบการณ์กัน นะเรื่องการชาร์จ อุปกรณ์ ที่เตรียมการเดินทางสำหรับรถไฟฟ้าเตรียมไปแล้วก็เครื่องมือช่างเตรียมไปหน่อยนึง บางทีเราต้องไปต่อเห็นไหมผมออกคลิปไปอันหนึ่งที่ไปต่ออ่าปลั๊กคือเราอ่ะต้องเผื่อไว้ว่าเวลาเราออกต่างจังหวัดใช่ไหม เราจำเป็นที่ต้องไปเพิ่มปลั๊กจุดอ่าบางจุดเนี่ยเขาไม่รองรับ ตามบ้านเราก็ไปต่อ ทำไว้เลยไม่เป็นไรหรอกลงทุนไม่กี่บาทเตรียมเครื่องมือไปหน่อยเตรียมไขควง อ่าเตรียม test lamp เช็คไฟ นะเตรียมไปหน่อย อันนี้ก็เราก็ทำได้ละเห็นป่ะในคลิปที่ผมออกไปอันนั้นก็คือเล็กๆเราชาร์จได้ นะฮะ โอเคนะครับฝากไว้สำหรับทริปเดินทางไกลๆอนาคตหลายท่านคงได้สัมผัสกับ รถไฟฟ้า ORA R วัน แน่นอนไม่งั้นก็ Good Cat หรือในรถ เอ็ม จี ซึ่ง อร่อยใครอร่อยมันนะครับเราไม่ว่ากันเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ใช้ นะตัดสินใจตัวเองเงิน ไม่ใช่เงินผมนะครับเงินของทุกท่านนะเลือกซื้อเลือกใช้เลือกหาแล้วสนุกกับมันอยู่กับมันให้ได้นะอย่าไปเกี่ยงว่าเอ้ยรถมันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้มันเล็กไปมันใหญ่ไปมัน อยู่กับรถให้ได้แล้วเราจะสนุกกับมัน นะครับ โอเคนะครับก็ทริป รอบนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรรอบหน้าก็มาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับยังไงฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะ YouTube ช่อง ORA R วัน ให้เพื่อนๆได้ดู ได้ชมได้ติดตาม ORA R วัน ผมก็จะวิ่งมันไปเรื่อยๆนะฮะเจออะไรที่มันพิเศษหรือเจออะไรที่มันเราสามารถเอามาประยุกต์ปรับปรุงกันเราก็จะมามาแบ่งปันกัน โอเคนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย